สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ หลังจากเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าแอดไม่ว่างจริง ๆนะคะ ก็เลยไม่ได้นำเสนอนะคะ ท่านผู้ชมก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้แอดก็พร้อมที่จะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอความฝันของแอดเองนะคะ เพราะว่างวดนี้นะคะแอดก็ฝันดีมากนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาแอดก็ไม่ฝันนะคะ ก็เลยไม่ได้นำเสนอนะคะแอดฝันงวดก่อนนู้นนะคะ ที่ว่าฝันว่าฝนตกหนักพายุเข้านะคะ แล้วก็ฟ้าผ่าตรงหน้าบ้านนะคะ ช่วงนั้นก็ออกศูนย์เก้านะคะ แต่ว่าบ้านเลขที่ของแอดก็คือเลขที่เก้าตัวเดียวนะคะแอดก็เลยจับคู่ให้เก้าห้านะคะ ท่านผู้ชมก็เลยพลาดนะคะ เข้าเก้าตัวเดียวนะคะ ถ้า เอฟ ซี เล่นวิ่งก็คงจะโชคดีนะคะ กับความฝันของแอดในงวดก่อนนู้นนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังต่อนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมา เล่าความฝันสู่กันฟังนะคะ ซึ่งวันก่อนนะคะแอดก็ฝันว่านะคะ ได้รวมตัวญาติพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วก็ชาวบ้านนะคะ ได้ไปงานแต่งนะคะ งานกินเลี้ยงงานแต่งนะคะ ที่บ้านแม่ของแอดนะคะ ท่านผู้ชมได้รวมตัวกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ไปกินงานเลี้ยงงานแต่งที่บ้านแม่ของแอดนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ลูกหลานของแม่นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ ที่ว่าไปจัดงานแต่งที่ที่บ้านแม่ของแอดนะคะ ท่านผู้ชมแอดก็ได้ไปร่วมงานด้วยนะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็ชาวบ้านนะคะ ได้ไปรวม งานแต่งด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ทีนี้แอดก็ขับรถยนต์นะคะ ขับรถยนต์ไปจอดไว้ที่หน้าบ้าน แม่ของแอดนะคะ ที่ว่าจัดงานเลี้ยงนะคะ จอดไว้เสร็จนะคะแอดก็เดินเข้าไปในงานนะคะ เดินเข้าไปในงานกับญาติพี่น้องนะคะ ท่านผู้ชม ทีนี้ก็มีจะมีแม่ครัวนะคะมา มาเสิร์ฟกับข้าวนะคะ แล้วก็นั่งโต๊ะจีนนะคะ ก็ไปนั่งโต๊ะจีนเหมือนเขา กินเลี้ยงกันนะคะ ท่านผู้ชมก็เหมือนจริงมากค่ะ ท่านผู้ชมเหมือนความจริงมากๆนะคะ ก็ได้ไปนั่งกินนะคะ แล้วก็กินกับญาติญาติ พี่ๆน้องๆของแอดเองนะคะ แล้วก็ชาวบ้านนะคะ ทีนี้แอดก็นั่งนั่งที่โต๊ะนะคะ ทีนี้ก็มีแม่ครัวมาเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟกับข้าวเต็มโต๊ะเลยค่ะ ท่านผู้ชมมีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ในความฝันนะคะ ทีนี้พอไปถึงนะคะแอดก็กินนะคะโอ้ยแอดก็กินเอากินเอากินเอาค่ะ ท่านผู้ชม เพราะว่าหิวค่ะ ก็เลยจัดหนักจัดเต็มนะคะ กินเอากินเอาจนอิ่มท้องนะคะ ท่านผู้ชม กินจนอิ่มนะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องก็กินเหมือนกันนะคะ อิ่มเหมือนกันทุกคนนะคะ ทีนี้พอกินข้าวอิ่มเสร็จนะคะ ท่านผู้ชมเขาก็จะมี เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ผูกข้อมือกันนะคะ ทีนี้แอดก็นั่งดูนะคะ พากันนั่งดูเขาผูกข้อมือกันนะคะ ท่านผู้ชมเหมือนแต่งงานกันนะคะ ทีนี้พอทำพิธีเสร็จนะคะ ก็จะแยกย้ายกันกลับนะคะ ทีนี้ แอดก็จะมาขึ้นรถ ที่จอดไว้หน้าบ้านนะคะแอดก็ขึ้นรถนะคะ ก็เดินมาหน้าบ้านนะคะ ก็ปรากฏว่า รถที่จอดไว้หน้าบ้านนะคะ หายค่ะท่านผู้ชมรถหายจริงๆนะคะ ในความฝันนะคะ แอดก็ตกใจมากค่ะ เพราะว่ารถจอดไว้หายนะคะ ก็ตกใจจริงๆนะคะ ในความฝันนะคะ ทีนี้แอดก็รีบเดินกลับเข้าไปในงานนะคะ ไปบอกญาติญาติไปถามญาติญาตินะคะ ว่ามีใครเอารถของแอดไปไหน มีใครเห็นบ้างไหมนะคะ ก็ไปถามดูนะคะ ก็ปรากฏว่าไม่มีใครเห็นนะคะ ท่านผู้ชม ทีนี้แอดก็ตกใจจริงๆนะคะ เดินไปเดินมา ก็วิตกกังวลมากค่ะ ท่านผู้ชมเพราะว่ารถหายนะคะ ทีนี้แอดก็ทำเหมือนก็ร้องไห้นะคะ ในความฝันก็รู้สึกว่าจะร้องไห้นะคะ เพราะว่าหายังไงก็หาไม่เจอนะคะ หาไม่เจอจริงๆ หายไปเงียบเลยค่ะ ท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าใครเอาไปนะคะ หาไม่เจอเลยค่ะ ท่านผู้ชมก็ตกใจเนาะคนตกใจก็เลยร้องไห้นะคะ ร้องไปร้องมาทีนี้แอดก็สะดุ้งตื่นนะคะ ท่านผู้ชมในความฝันนะคะ ก็ฝันแค่นี้นะคะ ร้องไปร้องมาก็สะดุ้งตื่นนะคะ ท่านผู้ชม ทีนี้เป็นความจริงนะคะ ท่านผู้ชมแต่ที่ไหนได้เป็นความฝันนะคะแอดก็ตกใจจริงๆนะคะ พอตื่นขึ้นมานะคะ ทีนี้แอดก็ทบทวนความฝันเหมือนเช่นเคยนะคะ ทบทวนความฝันนะคะว่าก็ จำได้แม่นยำเหมือนเช่นเคยที่เคยฝันนะคะ ว่าได้ไปกินงานเลี้ยงงานแต่งที่บ้านของแม่นะคะ แล้วก็เอารถไปจอดไว้หน้าบ้านนะคะ แล้วก็รถหายนะคะ ท่านผู้ชม ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ไม่ต้องตียุ่งยากแล้วผู้ชมเพราะว่าเราจะเอาบ้านเลขที่กับทะเบียนรถนะคะ เผื่อว่าความฝันของแอดจะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะท่านผู้ชมก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะเพราะว่าความฝันก็คือความฝันนะคะท่านผู้ชมเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชม ก็แอดก็เลยอยากจะมานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูนะคะบ้านเลขที่แม่ของแอดนะคะบ้านเลขที่ยี่สิบเก้าหมู่ห้านะคะ บ้านเลขที่ยี่สิบเก้าหมู่ห้านะคะแล้วก็ทะเบียนรถของแอดนะคะสี่สามหนึ่งสามนะคะทะเบียนรถสี่สามหนึ่งสามนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมก็ ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่าความฝันจะแม่นหรือไม่แม่นตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทราบนะคะท่านผู้ชม แค่มาเล่าสู่กันฟังก็เท่านั้นนะคะ แอดก็อยากจะให้ ความฝันของแอดเป็นตัวเลขที่ใช่และก็โชคดีไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชมถ้าเป็นไปได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ ยังไม่มีใครทราบนะคะว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะท่านผู้ชมทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนาล้วนๆนะคะ ก็ถ้าเรามีบุญวาสนา ต่อกันร่วมกันนะคะก็คงจะโชคดีไปกับความฝันของแอดนะคะท่านผู้ชมแอดก็ได้แต่ภาวนาขอให้ความฝันของแอด เป็นตัวเลขที่ใช่และก็โชคดีรวยๆยกช่องไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะแล้วก็ บ้านเลขที่สองเก้านะคะแล้วก็ตัวกันเพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะแอดก็เลยเขียนตัวกันให้ด้วยนะคะ สองหกนะคะสองหกหกสองแล้วก็สองเก้าเก้าสองนะคะ แล้วก็ทะเบียนรถนะคะสี่สามหนึ่งสามนะคะ ทะเบียนรถสี่สามหนึ่งสามนะคะก็ให้ท่านผู้ชมจับคู่สลับเอานะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาดูนะคะ สี่สามสามสี่หรือไม่ก็สามหนึ่งหนึ่งสามหรือไม่ก็สามสามนะคะท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดก็ นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนาล้วนๆนะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมคะ ถ้าสามตัวก็จับคู่เอาเองนะคะ สี่สามหนึ่งนะคะ หรือไม่ก็สามสามหนึ่งก็แล้วแต่เราจะจับคู่ แล้วแต่เราจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ถ้าชอบก็รีบจัดด่วนนะคะ ท่านผู้ชมถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าความฝันก็คือความฝันนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะ ท่านผู้ชม ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ และก็เล่นอย่างมีสตินะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ ท่านผู้ชม เล่นพอได้ลุ้นก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าตามงบประมาณของเจ้าของเองนะคะ ท่านผู้ชมไม่ว่ากันนะคะ แล้วแต่เราจะพิจารณาดูนะคะ แอดก็อยากจะให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีไปกับความฝันของแอดเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะแอดตัวแอดเองก็อยากจะโชคดีนะคะ ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันในงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะ ท่านผู้ชม ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ สาธุขอให้ความฝันของแอดเป็นตัวเลขที่ ใช่และก็มีโชคไปด้วยกันนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง Channel โชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วัดวิสาหกิจรับส่วนลดสูงสุดสอง